อยู่ดีๆก็จบไปได้ยังไงอะทำกันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย อยู่เมื่อไหร่ไม่ตัด มาตัดตอนนี้กำลังมีคนเข้ามา อุปสรรคเยอะจริงๆชีวิตเราเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะคุณไข่นุ้ยสวัสดีค่ะ นานๆจะได้เจอกันสักที เวลาไม่ค่อยตรงกันค่ะคุณไข่ เมื่อกี้จิมจิมไลฟ์อยู่แล้วก็หลุดไปเฉยเลย สวัสดีค่ะคุณเดอะอูด คุณเดอะอูด สวัสดีค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้จิมจิมทำงานด้วย ไลฟ์สะสมเวลาไปด้วย วันนี้ไลฟ์สบายๆไม่มีหัวหน้า พี่เดอะอูดครับจากพี่ไข่นะคะ สวัสดีน้องไข่ม้า ไข่ม้า คุณไข่ไม่ขึ้นเหรอคะวันนี้ หรือว่ายังไม่ถึงเวลา คุณไข่ขึ้น2 ทุ่มอะเนาะ นี่ทุ่มกว่า สวัสดีน้องไข่ม้าทักทาย ทักทายค่ะคุณเดอะอูด ทำงานไปเลยพี่จ้า คุณไข่ ทำงานด้วยสะสมเวลาด้วยค่ะ โชคดีหน่อยตรงที่ตอนนี้ ไม่มีเด็กนักเรียนไม่มี หัวหน้าไม่มีอะไรเข้ามามีแต่ จุ๋มจิ๋มอยู่คนเดียว ค่อยไลฟ์ได้ หาเวลาไลฟ์ไม่ค่อยจะได้เลยช่วงเนี้ย เมื่อช่วงแรกๆอะ ช่วงที่ทำใหม่ๆอะ ช่วง2 เดือนนี้จะมีเวลาไลฟ์เยอะหน่อย ทำไปทำไป สู้ๆกันไป ชีวิตยังยาวไกล ห้ามท้อห้ามถอย <laughs> สนุกสนุกกันไป พี่จิมจิมตั้งแต่วันนั้นที่พี่ขึ้นไลฟ์พี่ไม่ได้ขึ้นอีกเลยหรือพี่ ขึ้นน้องแต่ว่าขึ้นแบบไปขึ้นห้อยกับเขาอะ ไปขึ้นห้อยกับช่องของพี่น้อยที่เขาร้องเพลงอะแล้วเขาขึ้นตอนกลางคืนเนาะแล้วพี่จิมจิมทำงานกลางวันเหนื่อยไงแล้วพอตอนขึ้นไปขึ้นห้อยกับเขาก็คล้ายๆกับอย่างกับไลฟ์เงียบอะ ไม่ได้มาตอบคำถามไม่ได้มาอะไรใครไงแต่ก็ได้ชั่วโมง แต่ว่า ไม่ได้มาคุยไม่ได้มาตอบแบบนี้เนี่ยก็ตั้งแต่วันนั้นที่น้องเดอะอูดเห็นนะก็เพิ่งจะมีนี่แหละครั้งนี้ครั้ง ที่มาไลฟ์แบบตอบคำถามนะ เวลามันไม่ค่อยเอื้ออำนวยไงน้องเดอะอูด เวลามันไม่ เอื้ออำนวยให้พี่จิมเลยอะ YouTube ก็อยากทำงานประจำก็อยากได้เงิน ไลฟ์สดก็อยากทำ มัน สุขภาพร่างกายเราก็สำคัญถ้ากลางคืนนอนไม่พอเช้ามาตื่นมาเนี่ยโอ้โหทำงานไม่สดชื่น มันหลายๆอย่าง ประดังประเดกัน ต้องจัดสรรเวลาต้องแบ่งเวลา อันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำ สู้ๆกันไปเนาะ น้องดาอูดเลิกงานแล้วเหรอ เออก็ตั้งแต่วันนั้นก็ยังไม่ได้เจอน้องดาอูดอีกเลยเนี่ยเนาะ ตั้งแต่วันนั้นน่ะ หลายวันแล้วเนี่ยเนาะ ป่าอูด ป่าอูดสายดัน ช่วงนี้นี่จะมีเวลาไลฟ์แบบเนี้ย ไลฟ์สดแบบเนี้ยบ่อยหน่อย เพราะว่าเดือนนี้ กรกฎาสิงหา2 เดือนเนี้ย จะมีเวลาไลฟ์แบบเนี้ยไลฟ์ยาวๆ เพราะว่าในที่ทำงาน ไม่มีเด็กนักเรียนไม่มีครูไงมีเวลา จังหวะพอดีด้วยพี่พอดีว่าผมว่างพอดีเลย ได้เข้ามาดูจ้าพี่จ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาดู พี่จุ๋มจิ๋มมาให้กำลังใจ มาพูดมาคุยกัน สวัสดีค่ะพี่เกษรา สวัสดีค่ะพี่เกษสบายดีไหม น้องเดอะอูดกินข้าวเย็นหรือยัง ทำอะไรกินวันนี้ พี่เกษสบายดีไหมคะ ขอบคุณค่ะพี่เกด ส่งกำลังใจให้น้อง ส่งกำลังใจให้น้องทำงานด้วย เก็บชั่วโมงด้วย ช่วงนี้เด็กนักเรียนเขาหยุดค่ะ ก็เลยมีเวลา จ้าสบายดีค่ะค่ะพี่เกด อีกไม่นานพี่เกดก็จะได้กลับประเทศไทยแล้วเนาะ อิจฉาจังเลย ตุลาพฤศจิ กา พี่เกดกลับก่อนจิ๋มไปนั้นถึงจะไป สวัสดีจ้าพี่เกษลาจากน้องเดอะอูดนะคะ พูดคุยทักทายกันเนาะ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปทักทายใครเลยนะเนี่ย ดีค่ะทำงานไปไลฟ์ไป จ้ะสองทางใช่ค่ะพี่ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ จริงๆไม่มีโอกาสที่จะค่อยได้ทำเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ากลับไปบ้าน ก็ต้องไปทำอาหารทำอะไร ก็ไม่มีเวลามาตอบ คำถามมาคุยกับทุกคนนะคะ แล้วไปขึ้นกับพี่น้อย ก็ง่วงนอนนะพี่เหนื่อยเนาะทำงานมาทั้งวันแล้วอะ แต่พี่น้อยก็ใจดีใจดีให้จิ๋มไปเก็บชั่วโมงด้วย พี่เกดบอกเดอะอูด เข้าใจจ้าค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะพี่ที่เข้าใจจริงๆ สู้ๆกันไปเนาะพี่เนาะ บางทีเห็นพี่เกด ไลฟ์อยู่อ่ะจริงๆไม่มีเวลาทักเลยพี่ เพราะว่าบางทีอยู่ในที่ทำงานเนาะที่ทำงานตอนเช้าอ่ะ จริงๆทำงานสองที่นะ ตอนเช้า พี่เกษราเปลี่ยนชื่อนี้หรือพี่เกษรามีสองช่องค่ะน้องเดอะอูด พี่เกดมีสองช่อง ช่องนี้แล้วอีกช่องนึง ชื่ออะไรนะ อีกช่องนึงจำชื่อไม่ได้ละ พี่เกดมีสองช่อง ผ่านหมดแล้วทั้งสองช่องมั้งพี่เกด ทักทายค่ะน้องเดอะอูด ขอบคุณน้องเดอะอูดมากนะคะ ที่แวะทักทายพี่จริงๆ ขอบคุณมากๆค่ะ